ชมคะพากันไปดูสถานการณ์น้ำอีกหนึ่งจังหวัด
อืม ครับ
ที่จังหวัดพะเยาค่ะ เกิดเหตุระทึกค่ะ เมื่อเกิดน้ำหลากในพื้นที่อำเภอปง พัดชาวบ้านไปติดอยู่กระท่อมกลางนาค่ะ ต้องใช้โดรนช่วยนำขึ้นฝั่งมาอย่างปลอดภัยค่ะ สภาพอากาศที่อำเภอปงจังหวัดพะเยาค่ะ เกิดฝนตกหนักทั้งวันทั้งคืน จนเกิดน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนไร่นาอย่างรวดเร็ว จนเป็นเหตุให้นายชัยค่ะ อายุ 56 ปี ชาวบ้านบ้านแสะหมู่ 6 ตำบลควนอำเภอปงจังหวัดพะเยา ได้รีบเดินข้ามลำน้ำห้วยไปในไร่นา ท้ายหมู่บ้านค่ะ เพื่อเก็บสิ่งของใต้กระท่อมไว้ข้างบน ขณะเดียวกันค่ะได้มีมวลน้ำป่าไหลเชี่ยวกรากมาอย่างรวดเร็ว และซัดใส่กระท่อมจนพังหายไปกับสายน้ำตัวเองค่ะต้องยืนจับต้นไม้ไว้แน่น และไม่สามารถเดินข้ามฝ่ากระแสน้ำที่ไหลแรงมาขึ้นฝั่งได้ค่ะ นี่เลยตามภาพค่ะใส่เสื้อสีฟ้านะคะ จึงตะโกนร้องเรียกเพื่อนบ้านและญาติให้ช่วยเหลือค่ะ แต่ว่าก็ไม่สามารถช่วยเหลือได้ จนต้องแจ้งผู้ใหญ่บ้านกำนัน เจ้าหน้าที่อบตควรค่ะนำเอารถแบ็คโฮ มาใช้แขนค่ะ ใช้แขนรถยื่นไปช่วยแต่ไม่ถึง ไม่สามารถช่วยเหลือได้ค่ะ อีกทั้งกระแสน้ำป่าไหลแรง และมีระดับเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ต้องหาวิธีช่วยอย่างเร่งด่วนเลยค่ะ
นี่ครับก็เป็นอีกหนึ่งวิธีในการช่วยนะครับทางเจ้าหน้าที่อบตควรและทีมงานนายอนุกูลจำแน่และนายวิทยาคำล่าก็ใช้โดรนที่เป็นตัวใหญ่ในการใช้พ่นยาของตนเองนะครับมาดัดแปลงเป็นโดรนนักกู้ภัยช่วยเหลือนายชัยโดยใช้โดรนเนี่ยผูกเชือกมัดเสื้อชูชีพส่งไปให้พร้อมกับเชือกมัดลำตัวอีกหนึ่งเส้นและผูกมัดกับต้นไม้ไว้อีกหนึ่งเส้นนะครับและให้นายชัยจับเชือกไว้จากนั้นก็ส่งสัญญาณเสียงผ่านโทรโข่งทำการดึงตัวนายชัยจากกลางน้ำมาขึ้นฝั่งได้อย่างปลอดภัยครับท่ามกลางเสียงลุ้นด้วยความหวาดเสียวเมื่อต้องดึงตัวฝ่ากระแสน้ำเชี่ยวด้วยความระทึกนะครับท่ามกลางชาวบ้านแล้วก็ญาติต่างแสดงความดีใจที่นายชัยปลอดภัยในครั้งนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นกระแสน้ำที่มาเร็วมาแรงนะครับ
โห ใช่ค่ะ ถ้าไม่ได้ตัวอะไรยึดไว้นี่ไหลตามน้ำไปได้เลยนะคะเนี่ย
ครับ